ห่อหมกเห็ดดำของคนในต่างแดนจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูหน้าตาสิเป็นจั่งใด คือมาไอคนทวนแต่บัดหมกเห็ดดำจ้ะ เป็นตากินหรือมันจะเป็นตาจั่งใดนี่พี่น้อง แล้วนี่ค่ะ ตีขอเทใส่จานก่อนนะคะเนาะหมกเห็ดดำของตีค่ะ กับข้าวเหนียวข้างๆนี่เนาะ
Alone and in peace.
กินมะเขือเทศเล่นเมื่อสองกล่องแล้วค่ะ มันรสอร่อยไหมคะ อืม อร่อยเนาะ ชอบกินผักเนาะ อืม
Nei, vi må følge etter den. Ja. Eller
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะทำอะไรคะ
Mamma, kan jeg lage noe?
เราแกะอะไรคะ
Kan jeg lage yoghurtsuppe?
โยกระซุป
Kan jeg så baby?
เรา กลัวไหมล่ะ เอาสีท่าหนาเจ้าของพี่น้องจ้ะ
Mamma,
ขี้ดื้อ ไร
kan jeg lage?
เดี๋ยวมามาทำให้
Jeg er ferdig.
นายอีกฟาดีเบิ่งดูดูสิ
Kan jeg se?
นู่นเห็นไหมนั่น มันยังมีอยู่เลย มาดูสิ
Ja,
อืม
ja, ja.
นี่อายาที่ไหนอะแต่เบิ่งดู ที่ไหนอีก ตรงนี้เหรอ
Ja.
ตรงไหนอีก
Nei, hei. Kjære.
เห็นไหมที่เกชาลาเฟงนะนะ
Nei.
เจ็บเจ็บเจ็บอืมเดี๋ยวพี่โอกุดกินอันนี้ละเอามันดูกินด้วยไหมเนี่ย
Mamma.
อืมมันดูกินด้วยไหมคะ มองดูมองดูมือด้วย
Mamma, kan du kjøre?
นี่ทำอย่างนี้ ปุ๊บ ชุบ ชุบ อืม อืมเดี๋ยวให้พี่โอกุดก่อน ทอดปอเปี๊ยะให้อายจ้ะให้โอกุด เป็นอยากกินกินไปรอบนึงแล้วค่ะ แต่ว่าอยากกินอีกว่าสั่น มันจะเล่นบานโม ก็เลยมาเฮ็ดให้ได้ค่ะ แต่บ่กินบ่อิ่มกับบ่นอนเด้อค่ะ นอนบ่หลับเล็กน้อยเนาะ กำลังวัยแตกหนุ่มจ้ะ ผู้น้องบ่รู้ว่าสิกินมาบ่เอาไว้มันดูดน้ำ อืม ปอเปี๊ยะจ้ะแม่เฮ็ดเมื่อกี้นี่ค่ะ พอดีพัดใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
Here is here water. Oh, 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 oh.
Oh, oh, okay.
ทำช้าๆทีลูก ช้าๆนี่ นี่
Somebody.
ไปดิลูกเต้ อ่า
Den duktar gott.
เดี๋ยวลูกแต่ก่อน
Mm. Mamma, kan du ta upp det där?